สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บรักษาพนักงาน หรือที่เราเรียกว่า retention นะครับ ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรก็พยายามอย่างยิ่งนะฮะที่จะเก็บรักษาพนักงานที่มีความเก่งกาจสามารถมือดีที่เราอุตส่าห์สรรหาคัดเลือกมาลงทุนเยอะนะครับในการสรรหาคัดเลือกพนักงานแต่ละคนโดยเฉพาะในระดับที่เป็นคนเก่งๆเนี่ยผมว่าบริษัทลงทุนเยอะทีเดียว พอเราลงทุนได้รับพนักงานคนเก่งเข้ามาแล้ว เราเก็บรักษาเขาไว้ได้ดีสักแค่ไหน หลายคนเนี่ยเข้ามาทำงานได้แป๊บเดียวก็ลาออก แล้วเราก็มีการสัมภาษณ์ exit interview บ้าง หรือเก็บข้อมูลบ้าง แล้วแต่ว่าทางบริษัทจะสามารถเก็บข้อมูลตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน สาเหตุหลักเลยก็ยังคงเป็นเรื่องของผู้จัดการอยู่ดี ดังนั้นในการที่องค์กรจะพยายามเก็บรักษาคนเก่งเอาไว้ให้ได้เนี่ยนะครับแค่ระบบ เอช อาร์ อย่างเดียวอ่ะมันเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ สิ่งสำคัญที่จะต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จริงจังมากขึ้นก็คือผู้จัดการ ทักษะของผู้จัดการทุกคนในองค์กรที่มีเกี่ยวกับการบริหารจัดการการดูแลพนักงานของตัวเองเนี่ยแหละครับ เพราะจากการสำรวจไม่ว่าจะค่ายไหนนะฮะ แกลลอปเอ่ย ตัวการทำ engagement satisfaction อัตราการลาออก มันสรุปได้ไปในทิศทางเดียวกันว่าสาเหตุมันคือเรื่องของบรรยากาศในการทำงาน ซึ่งตัวผู้จัดการหรือหัวหน้าของพนักงานคนนั้นน่ะไม่สามารถที่จะทำได้ตามที่คือไม่สามารถสร้างบรรยากาศที่ดีได้อะจนกระทั่งพนักงานก็ทนไม่ได้ก็ต้องลาออกกันไป แต่ในทางตรงกันข้ามบางบริษัทเนี่ยถ้าเราเห็นนะทำงานกันอย่างมีความสุขนะฮะพนักงานกันอยู่กันอย่างยาวนานและยาวนานไม่ใช่แค่อยู่อย่างเดียวนะลงมือการทำงานลงมือทำงานจริงจังมีความสุขกับการทำงานเครียดเครียดด้วยกันสบายสบายด้วยกันทำงานกันอย่างมีประสิทธิภาพมีผลงานอย่างต่อเนื่องโดยที่การลาออกไม่ได้มีอัตรามากนักส่วนใหญ่ก็จะออกโดยลักษณะของคนที่มีผลงานไม่ดีมากกว่าแต่คนเก่งส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับบริษัทอะไรเป็นสาเหตุตรงนั้นสิ่งที่จากประสบการณ์แล้วก็จากงานวิจัยต่างๆมันบอกได้เลยนะครับว่าผู้จัดการทุกระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเราจะเรียกชื่อตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะฮะคือคนคนนี้เป็นกุญแจสำคัญมากในการที่จะเก็บรักษาพนักงานขององค์กร เอช อาร์ จะเก่งแค่ไหนระบบจะดีแค่ไหนค่าตอบแทนสวัสดิการจะสุดยอดสักแค่ไหนแต่ ทุกครั้งมันจะมาตกม้าตายคนที่ผู้จัดการนี่แหละฮะที่ขาดทักษะในการที่จะดูแลพนักงานที่ดี ทำไมผู้จัดการถึงสำคัญขนาดนั้นเพราะเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้พนักงานคนนั้นมากกว่า เอช อาร์ นะครับผู้จัดการคือหัวหน้าโดยตรงของพนักงานคนหนึ่งเลยหลายๆคนก็ได้ดังนั้นถ้าเขาเป็นโค้ชที่ดีให้คอยให้คำแนะนำสอนงานเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับทีมนะครับผู้จัดการสร้าง psychological safety ให้กับทีมได้ สามารถที่จะเปิดใจคุยกันได้ ไม่มีการบูลลี่ ไม่มีการทิ่มแทงกัน ไม่มีการใช้คำพูดเสียดสีนะครับ ที่จะทำให้พนักงานรู้สึกไม่ดี แต่ตัวผู้จัดการรู้สึกสะใจอย่างเงี้ยครับ เคสแบบนี้มันไม่ดีเลยนะฮะ ผู้จัดการมันเป็นคนที่อยู่ใกล้พนักงาน ซึ่งถ้าเขาไม่สามารถสร้างแรงจูงใจหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานของเขาได้อะ แน่นอนผลงานของผู้จัดการคนนั้นก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆ หาคนมาได้เท่าไหร่ พอไปอยู่ใต้ผู้จัดการคนนี้ก็อยู่ไม่ได้สักคน ท่านลองสังเกตดูก็ได้ครับ มีหลายองค์กรทีเดียวนะฮะที่ผมก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้เนี่ย ตัวผู้บริหารระดับสูงเนี่ยไม่รู้เลยนะฮะว่าสาเหตุที่ข้างล่างอ่ะหาคนมาได้เนี่ยลาออกไปเนี่ยเพราะว่าผู้บริหารของเขาบางคนนี่แหละที่เป็นคนดูแลคนแล้วดูแลได้ไม่ดีอ่ะ พูดจากระโชกโฮกฮากนะครับไม่ให้เกียรติคนฟังบางครั้งคิดว่าตัวเองฉันเป็นสไตล์นี้นะเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับฉันให้ได้ใครล่ะจะทำแบบนั้นได้ถ้าคุณไม่ให้เกียรติคนอื่นก่อนนึกจะด่าก็ด่านึกจะว่าก็ว่าเคสแบบนี้มันไม่สามารถทำให้คนเก่งอยากอยู่กับเราได้นานนะครับดังนั้นผู้จัดการของท่านเป็นแบบนี้บ้างไหมถ้าเป็นระวังให้ดีนะครับเพราะว่าคนเก่งๆที่เราอุตส่าห์ลงทุนหาใช้เวลาเสียเวลาเยอะนะครับเข้ามาจ่ายเงินเดือนด้วยนะครับอยู่ได้ไม่กี่วันบางคนก็อาจทนอยู่หนึ่งเดือนตามสัญญาก็ไปละสาเหตุคืออะไรเนี่ยผู้จัดการเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลยทำให้เราไม่อยากทำงานทำให้เราไม่อยากเข้ามาในออฟฟิศทุกวันน่ะพอเข้ามาแล้วเจอหน้าแบบนี้เราก็ไม่อยากทำงานละนี่คือสาเหตุสำคัญมากๆดังนั้นถ้าเรามีนโยบายที่จะเก็บคนเก่งไว้เนี่ย เอช อาร์ ก็ทำหน้าที่ของ เอช อาร์ ไปในแง่ของระบบทั้งหมดทำให้มันทัดเทียมแข่งขันได้ส่วนผู้จัดการก็ต้องได้รับการพัฒนาด้วยนะครับผู้บริหารระดับสูงผู้นำองค์กร ซี อี โอ จะต้องให้ความสำคัญกับนโยบายเรื่องการพัฒนาผู้นำของตนเองด้วยโดยการลงทุนพัฒนาผู้จัดการจัดอบรมให้ความรู้นะครับไม่พอนะครับจัดอบรมเสร็จแล้วต้องมีการติดตามการใช้ความรู้เหล่านั้นพยายามที่จะทำให้ผู้จัดการของตัวเองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้ได้โดยอะไรโดยการที่ให้ผูกเรื่องของการเติบโตผูกเรื่องของผลงานประเมินผลงานประจำปีกับผู้จัดการเนี่ยใส่เรื่อง managerial competency เข้าไปเรื่อง people skill เรื่อง coaching skill เรื่อง communication สิ่งเหล่านี้ที่เป็นเรื่องของการดูแลคนนะครับลองใส่เข้าไปดูแล้วถ้าผู้จัดการคนไหนทำตรงนี้ได้ดีอ่าเราก็ไปผูกกับระบบการให้รางวัลไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนโบนัสมันผูกได้นะครับเพียงแต่เราต้องหาต้นทางให้เจอว่าผูกในเรื่องอะไรใครเก่งเรื่องอะไรโฟกัสในเรื่องนั้นในระหว่างปีหรือในช่วงเวลาหนึ่งก็ได้คือไม่ใช่ขึ้นเงินเดือนเยอะโดยที่พนักงานไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาได้มาจากอะไรอันนั้นก็ไม่ดีนะครับพอเราลงทุนตรงนี้ปั๊บผูกกับการเติบโตเรียบร้อยอีกอันนึงที่ควรจะต้องทำคือรับฟังความเห็นของพนักงานที่มีต่อตัวผู้จัดการบ้างเปิดโอกาสให้เขาประเมินหรือ feedback ผู้จัดการโดยผ่าน นายของผู้จัดการอีกทีหนึ่งนะครับ คือไม่ใช่ feedback ผู้จัดการโดยตรง หรือ เอช อาร์ จะสร้างระบบประเมินหรือระบบ feedback แบบ สามร้อยหกสิบ โดยให้พนักงาน feedback ในเรื่องของ people skill ของหัวหน้าตัวเองนี่แหละ ส่วนเรื่องอื่นไม่ต้องนะฮะ เรื่อง เค พี ไอ เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ของงานผู้จัดการ คนนั้นก็ให้นายของเขาเป็นเป็นคนประเมิน แต่นายเขาจะรู้ได้ไงว่าผู้จัดการเขาอะ ดูแลพนักงานได้ดี ก็ต้องไปถามพนักงานถูกไหมฮะ ว่าพนักงานรู้สึกยังไงกับการดูแล สิ่งเหล่านี้ เอช อาร์ ก็เอากลับเข้ามาแล้วประมวลผลแล้วส่ง feedback เหล่านี้ย้อนกลับขึ้นไปให้ผู้บริหารระดับสูงเพื่อพิจารณาดูว่าผู้จัดการของตัวเองดูแลพนักงานได้ดีแค่ไหน ซึ่งถ้าตัวผู้จัดการทุกคนรู้ว่ามันมีระบบแบบนี้ ผมเชื่อว่า เจ็ดแปดสิบ อาจจะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้จัดการเนี่ยเขาต้องพยายามที่จะผลักดันพัฒนาตัวเองสร้างผลลัพธ์ที่มันดีตามระบบที่บริษัทวางไว้นั่นแหละ ซึ่งถ้าใครเปลี่ยนไม่ได้ทนไม่ได้ เขาก็ต้องเฟดเอาออกไปจากธุรกิจหรือจากบริษัทเรา เราก็หาคนใหม่ที่เหมาะสมเข้ามาได้ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราลองทำจริงๆเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ที่เราทางผมเคยไปวางเรื่องของ leadership development scheme ให้กับองค์กรต่างๆ โดยเน้นเรื่อง people skill เนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าพอเวลาผ่านไปสัก หกเจ็ด เดือนเรากลับไปย้อนกลับไปถามพนักงานโดยตรงอีกทีหนึ่งพนักงานรู้สึกว่าเขาอยากมาทำงานมากขึ้น นะครับ มีความสุขในการทำงานทุกวันมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าบรรยากาศมันดีขึ้นจากตัวผู้จัดการนี่แหละ ผลตามมาคืออัตราการลาออกของคนเก่งน้อยลงจริงๆ ผลผลิตเพิ่มดีขึ้นนะครับ มีความกล้าที่จะพูดคุยกันในทีมงาน เพราะว่าไม่มีการบูลลี่กัน ไม่มีการเอามาเรียกว่ากลั่นแกล้งนะครับ ทำให้เรารู้สึกไม่ดี มี psychological safety เกิดขึ้นในทีมนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในทางปฏิบัติ ดังนั้นผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเราต้องการอยากให้ retention หรือระบบการเก็บรักษาพนักงานของเราดีขึ้นนะครับ อย่าลืมพัฒนาผู้จัดการ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ลงทุนพัฒนาอบรมเสร็จแล้วกลับมาอย่าลืมให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมโดยผูกเอาพฤติกรรมเหล่านั้นเข้ากับระบบประเมินผลของท่าน แล้วก็จริงจังกับการประเมินจริงๆนะครับ ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้จัดการของเรานี่แหละ แล้วเรื่องของการเก็บรักษาคนเก่งของเรารับรองว่ามันจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ